สวัสดีค่ะ พี่ปลาสุปลา ทัมมานะคะ วันนี้พี่ปลาจะมารีวิวยูนาไคนะคะ พอดีพี่ปลาได้งาน คือสั่งงานมาหลายปีแล้วนะ เพิ่งจะเคยเจอ ก็คือขายมาหกปี เพิ่งจะเจอ ยูนาไคไซส์สิบแปดแล้วก็ยี่สิบมิลนะคะ พอดีพี่ปลาสั่งทุกครั้งเลย ถ้าเกิดมีงานก็ เอ่อช่วยช่วยส่งมาให้หน่อยนะคะ พอพอ พอพอพอดีมีงานนะคะ พอดีมีงานเข้ามา พี่ปาก็เลย พี่ปาก็เลย เอามารีวิวให้ลูกค้านะคะ โอเค เดี๋ยวแป๊บหนึ่งพี่ปาขอเปิดเพลง บทสวดแป๊บหนึ่งนะคะ เอ่อ อันนี้เป็นงาน ยี่สิบ มิลนะคะ ยี่สิบ มิล อันนี้ อันนี้ สิบแปด มิลนะคะ เอ่อ สิบแปด มิลจะอยู่ที่ แปดร้อยห้าสิบ บาทนะคะ สิบแปด มิลจะอยู่ที่ แปดร้อยห้าสิบ บาทนะคะ นะคะ เอ่อ เทพีแห่งโชคลาภ ได้รับฟุกฟุกลาภก้อนโต หวยหุ้นค้าขายดีนะคะ แล้วก็เร่งลาภก้อนโตมโหฬารนะคะ อันนี้ถ้าเป็น เอ่อ สี อันนี้จะต่างกับ อืม อันนี้จะเป็น Orange ยูนาไคนะคะ Orange ยูนาไคเนี่ยมาจากเทือกเขาฝั่งอเมริกานะคะ ส่วน อ่า ยูนาไคเนี่ย จะมาทางฝั่ง อ่า เอเชีย เช่นอินเดีย บังคลาเทศ อะไรพวกนี้ค่ะ นะคะ เอ่อ สีจะต่างกัน อันนี้บางคน เอ่อ ใส่สีเขียวไม่ได้นะคะ ก็ใส่ Orange ยูนาไคนะคะ เอ่อ อันนี้จะขั้น ขั้นไหมทองอะค่ะ ขั้นไหมทอง เอ่อ ขั้นไหมทอง เป็นไหมทองจักรพรรดินะคะ ขั้นไหมทองจักรพรรดิ เอ่อ เส้นนี้พี่ปลาจะขายอยู่ที่เนี่ยค่ะ อันนี้จะอยู่ที่ พันหนึ่งร้อย นะคะ เอ่อ รุ่น พันสองร้อยห้าสิบ หมดแล้ว เม็ดจะใหญ่กว่านี้ แต่รุ่นนี้จะอยู่ที่ พันหนึ่งร้อย แต่ถ้า Orange ยูนา เอ้ย ยูนาไค สิบ สิบแปด มิล พี่ปาจะขายอยู่ที่ แปดร้อยห้าสิบ บาทนะคะ อ่า พี่ปาจะขายอยู่ที่ แปดร้อยห้าสิบ บาท ถ้าเป็น ยี่สิบ มิลนะคะ มีไม่กี่เส้นค่ะ ยี่สิบ มิลนะคะ อันนี้งาน ยี่สิบ มิล อันนี้จะอยู่ที่ พันสองร้อยห้าสิบ ให้ดูความต่างนะคะว่า คือจะต่างกันมากอะค่ะ นะคะ อันนี้ สิบแปด นี้ ยี่สิบ นะคะ อืม เอ่อ ก็บอกว่าหินยิ่งใหญ่ยิ่งมีพลังนะคะ ก็คือ เอ่อ ถ้าใครชอบงานทางด้านโชคลาภนะคะ แล้วก็ค้าขายดี แล้วก็ช่วยปรับเลือดให้สมดุลนะคะ ปรับเลือดให้สมดุลนะคะ เอ่อ ปรับเลือดให้สมดุล แล้วก็ให้เลือดหมุนเวียนดีนะคะ จะช่วยเรื่องเลือดด้วยนะคะ ถ้าเป็น ยูนาไคหรือว่า Orange ยูนาไคนะคะ เอ่อ แล้วก็จะมีงาน ถ้าลูกค้าบอกว่าพี่ป้าหนูมีงบน้อย หนูมีงบน้อยหนูต้องการราคาแบบไม่แพงมากนะคะก็อย่างสิบมิลอย่างเงี้ยสองร้อยห้าสิบบาทนะคะถ้าใครมีงบน้อยนะคะ เอ่อสิบมิลอย่างเงี้ยสองร้อยห้าสิบบาทนะคะเทพีแห่งโชคลาภได้ลาภฟุกๆก็คือของพี่ปลาจะไม่มีคิดค่าส่งอะไรแล้วนะคะสองร้อยห้าสิบบาทนี้ก็คือจบ ลูกค้าก็คือจ่ายครั้งเดียวจบนะคะ ส่วนงานนี้จะอยู่ที่เดี๋ยวนะมันจะมีงานสิบสองมิลอันนี้จะอยู่ที่สิบสี่มิลสิบสี่มิลจะสี่ร้อยห้าสิบบาทอันนี้งานไม่คัดนะคะ สี่มิลจะอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบบาทนะคะแต่ถ้างานคัดจะอยู่ที่ห้าร้อยห้าสิบนะคะงานคัดจะอยู่ที่ห้าร้อยห้าสิบเอ่อส่วน Orange ยูนาไคงานไม่คัดจะอยู่ที่สามร้อยห้าสิบบาทนะคะสามร้อยห้าสิบบาทอย่างเงี้ย Orange ยูนาไคนะคะจะอยู่ที่สามร้อยห้าสิบบาทนะคะ อ่ะอย่างเงี้ยช่วงนี้พี่ปาจะลงยูนาไคเยอะเพราะมีเท่าไหร่ก็หมดนะคะ ไม่ไม่ค่อยเหลือนะคะ แล้วก็จะมีงานสิบมิลงานคัดเห็นไหมคะอันนี้ไม่ใช่ Orange ยูนาไคนะคะแต่นี้จะเป็นยูนาไคนะคะอ่าอันนี้ยูนาไคพี่ปาก็ขั้นไหมทองจักรพรรดิอย่างเงี้ยแปดร้อยห้าสิบบาทค่ะอันนี้งานสิบมิลนะคะงานสิบมิล อ่าจะอยู่ที่แปดร้อยห้าสิบบาทเนี่ยอย่างนี้ อย่างนี้เป็นงานคัดนะคะงานคัดสวยค่ะงานคัดสวยนะคะเดี๋ยวใส่ให้ดู เนี่ยค่ะงานคัดนะคะก็ เอ่อก็จะเป็น เอ่อ ไหมทองจักรพรรดิขั้นกลางแล้วก็อ่า ก็จะเป็นพี่ปาจะทำงานสไตล์เนี้ยค่ะจะมีเม็ดใหญ่ขั้นกลางแล้วก็แล้วก็จะไม่เอาหินหินอื่นมาเพิ่มเพราะว่าอย่างไหมทองนี้เพิ่มเงินเพิ่มทองเพิ่มบารมีดูดพิษร้ายกันคุณไสยปกป้องคุ้มครองใช่ไหมคะเอ่อส่วนยูนาไคเนี่ยเทพีแห่งโชคลาภได้ลาภฟุกฟุกลาภก้อนโตหวยหุ้นค้าขายดีเอองานจะคัดนะคะจะจะสนใจดี detail ลูกค้าหน่อยนะคะก็ก็คือจะเอามาคัด หินที่ขายดีอันดับหนึ่งของเมืองไทยก็คือยูนาไคนะคะเอ่อ ได้ลาภฟุกฟุกลาภก้อนโตหวยหุ้นค้าขายดีแล้วพี่ปาจะมีลาพิสลาซูรีนะคะ ลาพิสลาซูรีไซส์สิบ สิบหกมิลนะคะ เอ่ออันนี้ไม่แพงมากนะคะอันนี้เกรดนี้ไม่ไม่แพงมาก หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบบาทนะคะงานสิบหกมิล นะคะ งานสิบหกมิลนะคะเอ่อ ลาพิสลาซูรีนำพาไปหาทรัพย์เรียกทรัพย์เก็บเงินอยู่เลิกใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายนะคะเอ่อแล้วก็ในลาพิสก็จะมีแร่ไพไรต์อยู่นะคะมันจะเป็นแวบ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 นะคะ ที่เขาเรียกว่าเอ่อทองคนเซอร์หรือว่าเพชรหน้าทางนะคะเพชรหน้าทางหรือว่าทองคนเซอร์อย่างเงี้ยเนี่ยค่ะ อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าไพไรท์นะคะอย่างนี้เส้นเท่าไหร่พี่ปาอย่างเงี้ยเส้นหนึ่งก็ประมาณสามร้อยห้าสิบบาทอันนี้ไซส์กี่มิลก็ประมาณสิบสองมิลนะคะ เอ่อสิบสอง สิบ สิบเอ็ดแล้วแต่นะคะอันนี้ก็จะอยู่ที่สามร้อยห้าสิบบาทนะคะวันนี้มารีวิวงานแต่เช้าเพราะว่ามีงานยูนาไคเข้ามาแล้วก็จะมีพวกสร้อยอะค่ะ พวกสร้อยอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีไอ้นี้หยกขาวนะคะอันนี้ก็จะเป็นหยก ก็จะทำงานไว้ให้ลูกค้านะคะ หยกขาวแล้วพี่ปาจะใช้ จู้ตบหน่อยไหมเดี๋ยวนะตั้งงานแป๊บนึง อู้อู้ เนี่ยค่ะพี่ปาก็จะใช้หยกขาวนะคะอันนี้หยกขาวมีไม่เหลือไม่กี่เส้นแล้วนะคะแล้วก็จะใช้ตรงนี้จะเป็นตะขอห้าไมครอนนะคะห้าไมครอนเนี่ยค่ะตรงนี้จะเป็น สิบไมนะคะอันนี้ห้าไมเอ้เส้นนี้เท่าไหร่พี่ปาก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบบาทนะคะอันนี้จะใช้ ไหมร้อยนี้เป็นไหมทาง ที่สั่งมานะคะแม่ฮ่องกงสั่งมาให้ปาก็ทางฝั่งจีนนะคะเข้ามาเป็น คล้ายเชือกที่ต้องเหมือนของไทยอ่ะเป็นพวกไนล่อนนะคะแล้วก็ ใช้ไฟลนนะคะแต่อันนี้ทางไทยจะไม่ค่อยมีเพราะ งานประมาณ ศูนย์จุดสี่ ศูนย์จุดสี่ แล้วก็เอามาร้อยงานพวกไหมทองอะไรพวกนี้ค่ะงานจะทนค่ะทนกว่างานแรกๆที่พี่ปาร้อยแล้วก็งานออกมาแบบเนียบสวยงามอันนี้งานไหมทองนะคะไหมทองนี้จะอยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาทนะคะ ไหมทองจะอยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาทนะคะ อืมไหมทองจะที่ สองพันห้าร้อย บาทนะคะ เอ่อแล้วก็จะมีพวกนิลนะคะนิลแท้นิลแท้นิลแท้ก็จะอยู่ที่ สองพันห้าร้อย ค่ะเนี่ยค่ะ อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยนิลแท้ พี่ปาก็ร้อยตั้งตั้งลูกค้าถามเข้ามาค่ะเป็นงานที่ตัวเองร้อยเองอะค่ะไม่ไม่ได้ให้ใครร้อยเพราะว่าตัวเองจะทำงานคนเดียวอะค่ะทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆเอ่อวันไหนเหนื่อยก็พักนะคะเนี่ยค่ะอันนี้เป็นนิลแท้นะคะ นิลแท้หายากเหมือนกันนะคะแล้วก็เอามาคั่นกับทองสิบไมล์นะคะเอ่ออันนี้ก็จะอยู่ที่ สองพันห้าร้อย เหมือนกันนะคะแต่เป็นนิลแท้นะคะเนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะจะเล็กลงมาหน่อยนะคะอย่างนี้นะคะ แล้วก็จะมีงาน พวกไหมทองเนี่ยค่ะไหมทองนะคะ เอ่ออันนี้จะอยู่ที่ สองพันห้าร้อย นะคะพวกไหมทองนะคะ เอ่ออันนี้เนี่ยค่ะไหมทองอย่างเงี้ยจะอยู่ที่ หกพันห้าร้อย นะคะ เอ่ออันนี้ก็จะอยู่ที่ แปดพันห้าร้อย นะคะ เนี่ยค่ะ แปดพันห้าร้อย เนี่ยค่ะงานงานงานพวกนี้จะอยู่ที่ แปดพันห้าร้อย นะคะ แล้วก็งานงานนี้จะอยู่ที่ หกพันห้าร้อย อันนี้เป็นจักรพรรดิอะค่ะเป็นจักรพรรดินะคะ เอ่ออย่างนี้จะอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย นะคะอย่างเงี้ย สี่พันห้าร้อย งานก็ประมาณสัก สิบหก สิบหก สิบเจ็ดมิลนะคะแล้วแต่แล้วก็จะมีงานไม่แพงจะอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย สี่ร้อยห้าสิบ นะคะ อันนี้ไหมทองนะคะ เอ่อไม่นางแบบสวยมากนะคะนางก็จะ เอ่อจะอยู่ที่ประมาณนี้นะคะนางไม่ได้สวยมากแล้วก็อย่างเงี้ยพันพันสองร้อยห้าสิบนะคะอย่างเงี้ยพันสองร้อยห้าสิบนะคะเอ่อลูกค้าสามารถที่จะสอบถามเข้ามาได้นะคะงานของพี่ปลานี้ ไม่ซื้อไม่เป็นไรอะค่ะ เนี่ยอย่างนี้ สี่พันห้าร้อย อันนี้ไซส์ประมาณสิบสองมิลอย่างเงี้ย สี่พันห้าร้อย นะคะ เอ่อแล้วก็จะมี มีไหมพวกเดี๋ยวนะไปเอาไหมเงินก่อน แล้วก็จะมีไหมไหมนาคอย่างเงี้ย อันเนี้ย หกพันห้าร้อย นะคะมีเส้นเดียวนะคะเส้นเล็กนี่ขายไปแล้วนะคะเนี่ยอย่างเงี้ย หกพันห้าร้อย เอ่อไหมเงินอันนี้ก็ หกพันห้าร้อย นะคะ อ่า เนี่ยค่ะ นี่ไหมทองไหมทองก็ หกพันห้าร้อย นะคะอันนี้เซตนี้ยังยังไม่ออกอะค่ะยังไม่ออกแล้วก็จะมี <coughs> กรีนกรีนอพาไทนะคะ กรีนอพาไทเนี่ยมีเส้นเดียวงานหายากนะคะจะอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย นะคะแล้วก็จะมีงานหินที่เป็น เทพีแห่งโชคลาภได้ลาภฟุกฟุกเอ้ยไม่ใช่อันนี้เป็นเอ่อหินปลดหนี้นะคะหินปลดหนี้เขา คายาไนนะคะจะเป็นสีน้ำเงินนะคะเอ่อเป็นหินสมาธิสติปัญญานะคะแล้วเป็นหินเขาเรียกหินปลดหนี้อันนี้ไซส์ประมาณสิบมิลค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทแต่ถ้าเล็กกว่านี้ก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ เนี่ยค่ะอย่างเงี้ย หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ อันนี้ประมาณแปดมิลเจ็ดมิลแปดมิลอันเนี้ย หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ถ้าลูกค้าสนใจก็สามารถสอบถามเข้ามาได้นะคะเอ่องานพี่ปาก็เนี่ยอย่างนี้อันนี้ rose quartz มาดากัสการ์อย่างเงี้ยหกร้อยห้าสิบนะคะ ถ้าอย่าง สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่ปลาค่ะสวัสดีค่ะนะคะเอ่อขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะเอ่อให้มอง มองปัจจุบันเป็นสัจธรรมนะคะเกิดแก่เจ็บตายนะคะเป็นเรื่องปกติตายช้าตายเร็วก็คือทุกคนตายหมดค่ะตายช้าตายเร็วเนี่ยทุกคนตายหมดนะคะอย่าไปกลัวสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะคะถ้าเกิดขึ้นกับเราแปลว่าเอ่อมันเป็นกรรมของเราที่เคยสร้างมาแล้วในอดีตนะคะส่งผลมาในปัจจุบันนะคะ เอ่อสิ่งที่เราต้องการคืออะไรคะสิ่งที่เราต้องการก็คือคุณงามความดีนะคะก็คือพุทธคุณคุณงามความดีนะคะ ด้วยทานศีลภาวนามาจากกายวาจาใจนะคะมันปฏิบัตินะคะถ้าใครปฏิบัติเรื่องสวดมนต์ไม่ได้ก็ให้มองพิจารณาเรื่องความกตัญญูนะคะ ว่าเราได้ให้เงินพ่อแม่แล้วยังนะคะแล้วก็ตอบแทนบุญคุณพ่อแม่แล้วยังด้วยการรักษาศีลห้านะคะ เอ่อแล้วก็มีเงินก็ส่งให้แม่ใช้จ่ายนะคะแล้วก็ให้ดูตรงเมตตาเราเมตตายังนะคะให้ดูสัจจะเรามีสัจจะยังนะคะแล้วก็ให้อภัยสรรพสัตว์ สรรพสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้นะคะให้ปล่อยวางเราเคยเกลียดเคยเกิดใครนะคะแผ่เมตตาให้เขาแล้วก็ให้ใจเราวางนะคะถ้าเราไม่แผ่เมตตาให้เขาใจเราจะไม่วางเลยค่ะจะมีพันธนาการกับเขาแล้วจะมีความโกรธความเกลียดนะคะกว่าเราจะแผ่เมตตาให้กับเจ้ากรรมนายเวรหรือว่าสิ่งสิ่งที่ ยึดยึดยึดพันธนาการเราไว้ไม่ให้หาหนทางพ้นทุกข์เจอค่ะอันนี้พี่ปาปฏิบัติเองเห็นเองก็เลยมามามาบอกต่อลูกค้าได้อะค่ะนะคะ อ่ะอันนี้อันนี้ก็จะเป็น sunstone นะคะอันนี้สวยค่ะอันนี้จะหกร้อยห้าสิบบาทนะคะ sunstone นะคะ sunstone ความหมายก็พวกแบบให้ให้กิจการเจริญรุ่งเรืองเหมือนกับพระอาทิตย์อะค่ะก็คือถ้ามีเขาก็จะมีความเจริญงอกงามเจริญรุ่งเรืองนะคะเอ่อส่วนพวกไหมทองอย่างเช่นอย่างเงี้ย หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ นะคะ เอ่อแล้วก็อืมจะมีพวกเปลือกหอยนะคะเปลือกหอยเปลือกหอยเนี่ยสี่ร้อยห้าสิบบาทนะคะเปลือกหอยมุกค่ะอันนี้เขาเรียกเปลือกหอยมุกนะคะเอ่อจะอยู่ที่สี่ร้อยห้าสิบบาทนะคะแล้วก็จะมีพวกงานพรีไนท์นะคะอย่างเงี้ยสามร้อยห้าสิบบาทขั้นไหมทองนะคะงานจะอยู่ที่ประมาณหกมิลค่ะหกมิลแล้วก็ถ้างานสวยขึ้นมาหน่อยก็สี่ร้อยห้าสิบบาทจะขั้น ขั้นหินฟลูออไรด์ก็ ช่วยเรื่องกระดูกอะไรเงี้ยก็คือแก้ปวดเมื่อยบำรุงกระดูกนะคะอย่างอย่างใครปวดเมื่อยเนี่ยอ่าใช้แบบใช้ฟลูออไรด์ได้อย่างเงี้ยสามร้อยห้าสิบบาทนะคะถ้าใครปวดหน่วงมดลูกนะคะพี่ปานแนะนำพวกเอ่อลาบราโดไลท์หินพ่อมดหินแห่งการหยั่งรู้อะค่ะเอ่ออันนี้จะอยู่ที่สี่ร้อยห้าสิบบาทงานประมาณสิบมิลนะคะเป็นหินพ่อมดหินแห่งการหยั่งรู้นะคะเอ่อแต่ถ้าใครบอกว่าฉันอยากได้หินที่แนวปกป้องคุ้มครองสูงสุดก็จะเป็นสามทหารเสือนะคะอันนี้ประมาณสิบสี่มิลก็สี่ร้อยห้าสิบบาทนะคะแต่ถ้าใครอยากได้พิทักษ์ทรัพย์แล้วก็ อ่าพิทักษ์ทรัพย์แล้วก็พวกโชคลาภเงินทองก็จะเป็นเอ่อโกโกไทเกอร์นะคะอันนี้ก็จะโอเคอันนี้พี่ปาขั้นฮกลกซิวนะคะอย่างนี้กี่บาทพี่ปาสามร้อย ห้าสิบ บาทนะคะเอ่อส่วนอันนี้พวกเอ่อเขาเรียกหิน Gold Tiger เหมือนกันแต่ผสมตาเหี่ยวนะคะเอ่ออันนี้พี่ปาขั้นเงินอะไรพวกนี้อันนี้จะอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะคะเอองานงานมาเยอะแต่ไม่ไม่ค่อยได้รีวิวอะไม่ค่อยได้รีวิว ให้ลูกค้าชมอะค่ะทีนี้ อันนี้จะเป็นงาน Blue Tiger เหมือนกันอันเนี้ย Blue Tiger แต่งานสิบมิลใช่ไหมคะอันนี้จะอยู่ที่หกร้อยห้าสิบ บาทนะคะจะจะออกดำๆนะใครชอบแบบ เน้นดำๆอะไรเงี้ยก็จะเชียร์ Blue Blue Tiger นะคะพวกนี้จะเน้นปกป้องคุ้มครองมองการไกลอะไรพวกนี้นะคะแล้วก็จะมีงานพวก turquoise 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 ศัตรูแพ้ภัย มีอำนาจเหนือคู่แข่งอะไรประมาณนี้นะคะถ้ามีลูกน้องลูกน้องก็จะอยู่ในโอวาทอย่างเงี้ยพี่ปลาขายเส้นสี่ร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ลูกค้าบอกว่าพี่ปลาพี่ปลามีหินที่พี่ปลา ลดราคาไหมคะเอ่อปกติก็จะขายสามร้อยห้าสิบ บาทใช่ไหมไซส์พวกที่เอามารวมอะไรเงี้ยสามร้อยห้าสิบ สองร้อยห้าสิบ สามร้อยห้าสิบแต่ถ้าลูกค้ารับสิบเส้นขึ้นไปพี่ปาก็จะขายอยู่ที่เส้นหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทก็จะงานประมาณนี้ก็จะเอาหินมารวมกันนะคะก็จะมีพวก amethyst พวกยูนาไคต์พวก tiger eye แต่ต้องซื้อสิบเส้นนะคะพี่ปาก็จะขายเส้นละหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทไม่มีค่าขนส่งนะคะแต่ถ้าลูกค้าอยากได้เส้นเดียวก็คือสามร้อยห้าสิบ บาทนะคะเป็นหินที่รวมกันแต่ถ้าลูกค้าอยากได้สิบเส้นพี่ปาก็จะคัดงานให้ให้ลูกค้าเนี่ยอย่างเงี้ยคัดงานให้ลูกค้าก็ประมาณสิบเส้นก็จ่ายในราคา หนึ่งพันสองร้อย นะคะเผื่อเอาไปแจกเพื่อนแล้วก็ดึงเพื่อนให้มาปฏิบัติเรื่องทานศีลภาวนาแต่เราไม่ได้ไปดึงใครก็ได้นะคะมันต้องดูหน้าเขาด้วยค่ะว่าหน้าเขาเปิดยังแล้วก็เขาพร้อมที่จะ มีหินครอบครองแล้วยังบางคนยังไม่มีบารมีในธรรมก็จะเห็นหินแล้วเขาจะรองยีจะแอนตี้อะค่ะจะไม่ต้องการนะคะแต่คนที่ปฏิบัติสายธรรมอะไรเงี้ยเขาจะชอบเรื่องหินนะคะเพราะหินหนึ่งช่วยให้สุขภาพเราแข็งแรงนะคะสองเอ่อช่วยเพิ่มบารมีในธรรมนะคะถ้าเราเจริญทางธรรมมากเท่าไหร่นะคะเอ่อเราก็เจริญทางโลกมากเท่านั้นนะคะเอ่อการการการอยู่ที่มีสมาธิสติใช้ปัญญาในการ ใช้ชีวิตของเราก็คือดึงปัญญาของอดีตมาใช้ เราเคยมีปัญญาแบบไหนก็คือมาต่อยอดของในชาติปัจจุบันนะคะ ทุกคนมีสัมมาชีพนะคะแต่ต้องค้นหาให้เจอการที่จะเจอสัมมาชีพหนึ่งอันดับแรกคุณต้องกตัญญูต่อบิดามารดานะคะคุณจะต้องเจอสัมมาชีพแน่นอนนะคะเออมันจะถูกทดสอบหลายขั้นตอนกว่าจะเราเจอสัมมาชีพของเราที่แท้จริงนะสัมมาชีพที่ปราผ่านมาหมดแล้วก็จะถูกทดสอบ ด้วย เอ่อความกตัญญูความเมตตาความสัจจะอะไรพวกนี้ จะทดสอบเข้ามาแล้วเรื่อง เรื่องอะไรเรื่องแบบว่าความโลภของเราเรามีความโลภมากไหมนะคะโดนไปเยอะค่ะตอนที่ทดสอบเรื่องความโลภเนี่ยบางทีเอ่อมีออเดอร์สั่งเข้ามาอะไรเงี้ยเราแบบเงินที่ตัวไม่ค่อยมี พอเงินที่ตัวไม่ไม่ค่อยมีแล้วเราจะทำเกินตัวใช่ไหมเกินตัวเราก็ไปยืมเงินร้อยละยี่สิบอะไรเงี้ยแทนที่เราจะได้กำไร เขา แบบกว่าจะขายได้ออเดอร์นั้นเป็นปีอะคุณแทนที่จะเราจะได้กำไรใช่ไหมกลับขาดทุนเป็นแสนอะเออตรงเนี้ยพี่ปาก็เลยเวลามีอะไรเข้ามาถ้าเกินกำลังตนก็จะไม่รับนะคะแต่ถ้าขายงานที่มีในสต็อกก็จะขายอะค่ะแต่แต่ถ้าเอ่อขายงานที่แบบว่าไปหยิบยืมเงินร้อยละอะไรอย่างเงี้ยเข็ดเลยค่ะไม่ไม่ทำเด็ดขาดแล้วเดี๋ยวนี้ไม่ไม่ไม่ต้องการเงินที่แบบ เอ่อเยอะแยะมากมายสิ่งที่ต้องการก็คืออ่าขายไปแล้วลูกค้าได้อะไรจากหินนะคะพี่ปาก็จะเน้นย้ำเสมอว่าเอ่อถ้าลูกค้ารับไปอ่ะขอให้มีทานศีลภาวนานะคะเอ่อพอมีทานศีลภาวนาลูกค้ามีบารมีธรรมพอเรานึกคิด ปรารถนาสิ่งใดเราก็จะสมปรารถนาทุกประการไงอืม แต่ให้เราสะสมอริยทรัพย์ทรัพย์ภายในนะคะเอ่อจะนำพาเราไปทุกภพชาตินะคะแต่ถ้าเราสะสมแต่ทรัพย์ภายนอกเราก็จะ ได้แค่ชาตินี้ชาติเดียวนะคะวันหนึ่งมันก็ต้องหมดสมบัติเป็นของฟ้าดินนะคะตายไปเอาไปไม่ได้นะคะแต่ว่าเราก็ต้องขยันในชาตินี้ก็คือขยันแล้วก็เผื่อแผ่เมตตาให้กับผู้อื่นนะคะด้วยทานนะคะแล้วก็รักษาศีลแล้วก็มาภาวนาแผ่เมตตาให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลายที่เราเคยเอ่อ สร้างเวรสร้างกรรมกันมาก็คือยังไม่ปลดพันธนาการเพื่อเคลียร์เคลียร์เป็นผ้าขาวอะค่ะเพื่อที่จะไปภพหน้าเราก็จะได้ในเกิดในภพภูมิที่ดีแล้วก็ตัดภพตัดชาติเอ่อใครที่จะมุ่งพระนิพพานก็ให้ปฏิบัติตามคำสอนนะเดี๋ยวนี้มี อริยสงฆ์ หรือว่าพระที่แบบอืมเป็นสายปฏิบัติเยอะแยะมากมายที่ให้เราเดินตามนะอย่าไปยึดวิเศษ วิเศษวิเศษแบบว่าโอ๊ยพระนั้นวิเศษพระนั้นดีมากแบบสามารถที่ขอหวยอะไรอย่างเงี้ยอ่าไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่สายที่เดินตามพระพุทธเจ้านะคะแต่ถ้าสายที่เดินตามพระพุทธเจ้าก็คือการปฏิบัติทานศีลภาวนามาจากกายวาจาใจขอได้ขอกับตัวเองแล้วก็ลงมือทำอะค่ะนะคะเอ่ออย่าลืมถ้าใครช่วงเนี้ยช่วงนี้ถ้าใครแบบติดขัดแบบว่ารู้สึกว่าค้าขายก็ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยเออทำไม รู้สึกว่าหนักๆเพราะว่ามีโควิดเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยพี่ปาอยากให้จุดธูปสามสิบหกดอกนะคะบอกฟ้าดินนะคะเอ่อฟ้าดินบาดาลนะคะให้เปิดทิศเปิดทางให้เรานะคะขอแสงสว่างขอบุญเก่าหรือว่าขอบุญที่เราเคยสร้างมาแล้วในอดีตที่ยังได้ไม่เบิกไม่เบิกมาใช้ขอเบิกมาใช้หน่อยนะคะเพื่อที่จะเอ่อผ่านช่วงเนี้ยช่วงโควิดเนี่ยให้ได้นะคะบางทีเครียดเครียดเรื่องเงินเรื่องนู้นเรื่องนี้เครียดมากมายเครียดเรื่อง โรคว่าฉันจะติดแล้วยังอะไรอย่างเงี้ยคือมันจะเป็นโรคประสาทกันก่อนก่อนที่จะติดไงคะนะคะให้ปล่อยวางนะคะอะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดนะคะเราก็หมั่นสวดมนต์ภาวนาแล้วก็แผ่เมตตาให้กับสรรพสัตว์เจ้ากรรมนายเวรที่เราเคยก่อกรรมกับเขาไว้ให้โปรดพัฒนาการให้เรานะคะเอ่อ เกิดก็คือศรัทธาเกิดปัญญากับศรัทธางมงายมันต่าง